สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านอยู่กับผมป๊อปปี้แป๊บแป๊บปี้ป๊อปนะครับผมในมือของผมนะครับได้มานะครับผมมีมีดเข้าใหม่มา2เล่มนะครับมีดหลวงพ่อกวยปี67แล้วก็มีดหลวงพ่อพัดปี63รุ่นคชสารนะครับผมยังไงนะครับผมพร้อมแล้วไปติดตามรับชมกันในคลิปได้เลยไปรับชมกันไปครับผม นะครับเข้ามารับชมนะครับผมในมือนี่นะครับผมเป็นมีดหมอหลวงพ่อกวยปี67นะครับ รุ่นศิษย์มีหลักครับผมเปิดแบ่งอยู่ที่ในพารานะครับ 1,950 นะครับผม เป็นลายหน้าเกี้ยวหลวงพ่อกวยนะครับใบมีด9นิ้วใบมีด5นิ้วนะครับผมตอก ยันลายใบพัดสามเหลี่ยมนะครับผม เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ผมเปิดแบ่งอยู่ที่ 1,950 บาทนะครับรุ่นศิษย์มีหลักนะครับ แล้วก็จะเป็นอีกเล่มหนึ่งนะครับรุ่นศิษย์มีหลักด้ามกระดูกฝักกระดูกนะครับหลวงพ่อกวยนะครับ เลเซอร์ฝากไว้แหนเป็นเงินแปะตังนะครับผม มีดหลวงพ่อกวยชุดนี้สวยนะครับผมนะนี่ครับ เล่มเล็กนี่นะครับ เล่มเล็กนี่นะครับผมเปิดแบ่งอยู่ที่นะครับพาราราคานั่นแหละครับผม 1,650 บาทพร้อมวิ่งพร้อมซิ่งพร้อมแซดให้นะครับ มาเล่มต่อไปครับเป็นทีเด็ดอีกเล่มหนึ่งนะครับเพิ่งได้รับเข้ามานะครับผม เป็นมีดหมอนะครับผมคชสารนะครับรุ่นคชสารบารมี99ปี63นะครับพร้อมกับซองเดิมจากวัดนะครับ แหนเป็นเงินแปะตังยกคิ้วนะครับผม นี่ครับ มาดูลายใบมีดด้านในนะครับ ตอกลายคชสารนะครับหรือว่าช้างยักษ์นั่นเองนะครับผมเลข96เลข2หลักนะครับ เบิดแบ่งในพารา 3,750 บาทนะครับผมนะ ทีเด็ดนะครับผมได้มารีบๆกันหน่อยเด้อรีบจับจองกันเข้ามานะครับช้าหมดอดได้ครอบครองนะครับผม มาเล่มต่อไปกันเลยครับผมนะเป็นฉลองหอระฆังนะครับใบมีดทำจากพญาเหล็กอาถรรพ์นะครับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมนะทักสอบถามผมเข้ามาหลังไมค์ได้นะครับ นี่ครับ มารับชมใบมีดด้านในกันนะครับ ใบมีดด้านในเป็นพญาเหล็กอาถรรพ์นะครับนี่ครับ เลข705นะครับเล่มนี้นะครับผมเปิดอยู่ที่ 2,250 นะครับเอ้ย 2,550 นะครับผมนะวาระฉลองหอระฆังนะครับผม ส่วนเล่มต่อไปเป็นมีดไตรมาสปี63นะครับ เล่มนี้นะครับผมนะพิเศษนะครับเกศาหลวงพ่อแน่นๆแน่นๆนะครับโผล่มาชัดๆเต็มๆนะครับ เล่มนี้นะครับเปิดในพารา 3,000 นะครับผมนะ 3,000 บาทเลข28นะครับเผื่อตรงกับเลขวันเกิดพี่ๆท่านใดนะครับที่กำลังมองตามหาอยู่นะครับ เก็บได้ก็เก็บนะครับไตรมาสนะครับผมนะเพราะว่าจัดสร้างน้อยนะครับปี66นะครับจัดสร้าง599เล่มเองนะครับผมนะมีบัตรรับประกันแท้จาก PSGA ป๋องสุพรรณการันตีให้นะครับทุกเล่มนะครับผมนะ สำหรับไตรมาสนะครับ ส่วนเล่มนี้ก็เป็นไตรมาสเหมือนกันนะครับพิเศษตอก2โค้ดนะครับเลข59นะครับ เปิดในพารานะครับ 2,550 บาทนะครับเผื่อมีพี่ท่านใดสนใจนะครับ เลข28เลข59นะครับ นี่ครับ ส่วนเล่มนี้ก็เป็นไตรมาสเหมือนกันนะครับเป็นไตรมาสกิ่วเล่มเล็กนะครับ 1.5 นิ้วนะครับผมนะ เล็กๆสเปคใครบ้างนะครับผมพี่ๆนี่นะครับเลข28นะครับอยากเห็นน้องอยู่นานๆนะครับผมนะช่วยสนับสนุนเช่ามีดหมอวัตถุมงคลด้วยนะครับเพื่อน้องจะได้มีกำลังใจแรงกายนะครับผมนะในการขับเคลื่อน หามีดหมอทำคลิปลงให้พี่ๆ FC ต่อไปนะครับ แล้วขอบพระคุณมากนะครับผมนะพี่ๆ FC ที่เข้ามารับชมคลิปผมตลอดนะครับผมนะอยู่ด้วยกันนะครับ นี่ครับส่วนเล่มนี้นะครับเป็นวาระปกติเด้อปี65นะครับ เล่มนี้นะครับ850นะครับพร้อมบิมพร้อมซิมพร้อมแซดให้นะครับผมนะเอามาบวกกำไรบางๆนะครับผมนะได้มาราคาแรงก็บวกไปนิดหน่อยนะครับผมอาจจะแพงกว่าที่อื่นเพราะผมได้ราคามาแพงนะครับผมนะ บวกกำไรขอ100 200 300 400 500 600 700 800 900 1,000นะครับผม ยังไงนะครับผมนะขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะครับมีดหมอก็เหลืออยู่นี่แค่นี้นะครับ คิดถึงมีดหมออย่าลืมคิดถึง แป๊บปี้ป๊อปนะครับผมเฮ้ยไม่ใช่ป๊อปปี้แป๊บนะครับผมวันนี้นะครับผมป๊อปปี้แป๊บขอตัวไปทำงานตัดหญ้ารดน้ำต้นไม้ก่อนนะครับยังไงคืนนี้เจอกันในไลฟ์สดทุกคนนะครับผมนะขอบพระคุณมากนะครับพี่ๆนะครับทุกท่านที่สนับสนุนน้องมาโดยตลอดนะครับสวัสดีครับ